ตกใจนึกว่าจะไปราชบุรีอีกแล้ว
ฉากนี้จะได้พบกับนางเอก เสียงหวานเสียงเด็ด
แม่
เดี๋ยววันนี้เป็นพระมัตตีเองก็ได้ เดี๋ยวหลวงพี่เป็นพระเจ้าเวสสันดรหน่อยนะ วันนี้เมียจะไปเข้าเฝ้าแล้วล่ะ
มาแล้วพบกับนางเอกรูปงาม แห่งไผ่ถ้ำสุวรรณ
นิมิต มาสี แม่ สี สวัสดิ์
น่าภูมิใจมีเมียเสียงดีขนาดนี้
เสด็จ ออกจากพระบังคม ก็เดินมาหน้า อาสม หวังกราบมังคมองค์ฤาษี ด้วยเนื้อเกณฑ์ไทยคำนปัตยา ว่า ยามวิกาลก็ห้ามขาด ห้ามรุกสู่เขต ในเขตอาวาสมีให้ รวมอาบในพระที่แต่ หากมีขึ้นฟ้า หวังจะทูลเรา ความฝัน นะแม่ปล่อย ให้เนินเกินนานและแม่ก็ลืมความฝัน ในครั้งนี้ แล้วจึงขยับเคาะ ส่งเสียงบอกปึง หวังให้ ทราบถึงเข้าพระโสต ด้วยใจ น้องนี้ อธิกรโทษโปรดแน่ ในโปรดหม่อมชาญ
ฝ่ายพระบรม บรรทมลาภแต่พอขยับ พระกาย ได้ยินสำเนียงเสียงใสๆว่าเอ๊ะเสียงใคร กันแล้วนั้น โอเอโซ ใครว่า
หม่อมชานเจ้าข้ามัทรี
เจ้ามาใหญ่ เวลานี้
หม่อมฉันมัทรี นอนฝัน
เจ้าฝันเป็น ประการใด อย่าเข้ามาในอาสมมา
ของเดชะ พระบรมน้องขอบังคม ทูลสาร
ไหน จงเล่าแต่อย่าเข้ามา มัดสีจงเล่า เจ้าอย่าเข้ามา
ทำไม
เพราะวันนี้ เป็นเวลา การ
จะบ่าย 2แล้วมั้ง
ครับ โอ้ยขนลุกไป
มาแล้ว